เดี๋ยวมีแง่คิดสั้นๆให้หนึ่งแนวคิดตามหัวข้อเลยนะคะก็คือว่าต้องคิดแบบนี้ชีวิตถึงก้าวหน้า คือ เอ่อมีอยู่สิ่งหนึ่งนะที่เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคนเรามากๆเลยก็คือในเรื่องของความเชื่อแต่สิ่งที่เชื่อเนี่ยเราไม่ใช่ไม่ได้เชื่อแบบคนธรรมดานะคะแต่เราต้องแบบเชื่อแบบเศรษฐีเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะหลายคนเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนมากๆว่าอ่ะโอเคเป้าหมายของเขาคือ เออ ฉันอยากรวย ฉันอยากสวยฉันอยากมีคู่ที่ดีหรือฉันอยาก เอ่อเอาชนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าคนแข่งกีฬากีฬาชนิดหนึ่งแต่เขาน่ะไม่เชื่อว่าเขาจะชนะเกมการแข่งขันนี้ได้เขาจะเขาเรียกว่าเขาจะ ลงทุนในการซักซ้อมเพื่อชนะเกมนี้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเราอ่ะ เอ่อมีตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะรวยนะอยากจะมีรายได้เอ่อสิบล้านต่อปี แต่ว่าในใจคุณเนี่ยคุณไม่เชื่อเลยว่าคุณจะทำได้คุณจะกล้าลงทุนหรือว่าวางเงินไว้ในที่ต่างๆหรือเปล่า จริงไหมคะหรือแม้กระทั่งว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะถ้าคุณน่ะ เอ่อคิดว่าคุณ อยากจะมีคู่ที่ดีอะคุณคิดไว้แล้วว่าฉันอยากจะมีคู่ที่ดีแต่คุณน่ะไม่เชื่อเลยว่าตัวเองอ่ะจะมีคู่ครองหรือคู่สมรสที่ดีได้ คุณจะแบบมองหาสิ่งนั้นๆไหมบางทีเราอาจจะเจอคู่เราแล้วก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้าแต่คุณน่ะคิดว่าเอ้ยคุณไม่เชื่อว่าคุณจะคนคนนี้จะเป็นคู่ของฉันคุณจะแบบเหมือนก้าวไปคุยก้าวไปทำความรู้จักกับเขาจนพัฒนามาเป็นมาเป็นคู่รักกันได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ <laughs> คุณมา คุณมาใช่ค่ะต้องแบบเชื่อแบบไม่ธรรมดาต้องเชื่อแบบเศรษฐีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ เอ่อมันจะมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าหนึ่ง คุณเคยอาจจะเคยได้ยินนะคะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสา และช้าง เรื่องเล่านี้อ่ะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สมัยก่อนนะคือเวลาที่ควานช้างจะพาช้างไปโชว์ในงานไหนก็ตาม ควานช้างจะต้องเอาเสาเหล็กเล็กๆติดตัวไปด้วยเสมอ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าทุกครั้งที่ควานช้างอยากจะให้ช้างอยู่กับที่ไม่ไปไหนเวลาที่เขาพาช้างไปแสดงนะมันจะต้องแบบมีพื้นที่จำกัดใช่ไหมคะอยากให้เขาแบบช้างอยู่กับที่ ควานช้างจะแค่เอาตัวเสาเหล็กเล็กๆนั้นมาปักไว้ แล้วก็เอาโซ่มาล่ามกับขาช้างไว้ สิ่งที่น่าแปลกคือช้างตัวใหญ่มาก แต่ ช้างไม่ไปไหนเลยคือ คือช้างจะอยู่บริเวณรอบๆที่ควานช้างปักเชือกไว้นะไม่ว่าตอนช่วงเวลานั้นช้างจะเออหงุดหงิดอารมณ์เสียหิว หรือว่าแบบอยากจะเดินไปไหนก็ตามแต่ว่ามันจะไม่ไปไหนเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ นี่คือเชื่อมโยงเกี่ยวโยงกับความเชื่อเลยนะเป็นเพราะว่าเมื่อตอนที่ช้างเกิดขึ้นมาตอนเด็กๆนะ ช้างจะถูกล่ามไว้กับ เอ่อกับเสาต้นเล็กๆนะตอนที่ตอนที่ช้างเล็กๆช้างจะพยายามดิ้นทุรนทุรายเพื่อหาทางออกจากตรงนั้น แต่ช้างก็ไม่สามารถไปไหนได้เพราะว่าณตอนนั้นคือช้างยังตัวเล็กมากพลังของช้างเนี่ยมีไม่มากเทียบกับโซ่และเสาที่ถูกล่ามไว้ จึงทำให้ไม่สามารถหนีไปไหนได้พอช้างเติบโตขึ้นมามันก็ยังมีความคิดความเชื่อว่าไม่ว่าเสา จะเล็กเขาเรียกว่าไม่ว่าเสาจะเป็นแบบไหนแต่ถ้ามันถูกล่ามไว้ด้วยเสาไม่ว่ามันจะโตขึ้นขนาดไหนมันก็จะไม่มีทางหนีไปได้ นี่คือเหตุผลที่ว่า ทำไมควานช้างจึงต้องเอาเสาเล็กๆไปด้วยทุกครั้งในเวลาที่โชว์ในสมัยก่อนนะคะ ใน เรื่องนี้คือเขาเรียกว่า ถ่ายทอดเขาเรียกว่าเชื่อมเชื่อมตรงมาสู่ความเชื่อของคนเราในปัจจุบันเหมือนที่ครูคีโอบอกไว้เลยเนาะว่าถ้าเรามีเป้าหมายใดๆก็ตามแต่ถ้าเราไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อว่าเราทำได้เราจะไม่สามารถทำมันได้ ถ้ากุญแจในทางจิตวิจิตวิทยานะบอกกับเรื่องนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า เอ่อคุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จไปได้ไกล กว่าความเชื่อของคุณเลย สิ่งนี้มันมีความสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเราปักเสา เชื่ออะไรไว้แล้วมันก็จะเป็นอย่างเป็นไปอย่างนั้นเพราะว่าตัวเสาเนี่ยเปรียบเสมือนความเชื่อ เสาและโซ่เนี่ยเปรียบเสมือนความเชื่อเราคิดว่ามันเป็นข้อจำกัดของเรา ในบางครั้งเองในบางครั้งเราต้องทลายข้อจำกัดที่เรามีนั้นออกไป ให้ใหญ่ขึ้นให้กว้างขึ้นด้วย โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะ โอเค วันนี้ เป็นเรื่องของกรอบความคิดเป็นเรื่องของความเชื่อใช่ค่ะ อย่างที่ครูคีโอเคยเหมือนเคยทำคลิปไว้ก่อนก่อนหน้านี้เนาะก็คือที่จริงความเชื่อเนี่ยเราแก้ได้อยู่สองเรื่องนะคะครูมาชาก็คือแก้ที่ข้อมูล ความเชื่อเรานะแก้ที่ข้อมูลกับหลักฐาน ข้อมูลแน่นอนว่าเราต้องใส่เขาเรียกว่าเราต้องเก็บข้อมูลที่ถูกต้อง ส่วนหลักฐานเนี่ยเราต้องใส่หลักฐานบวกหลักฐานจากคนที่สำเร็จแล้วเท่านั้น นี่คือเป็นการเปลี่ยนความเชื่อของเราจากที่จากสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อไป เขาเรียกว่าไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง โอเคค่ะ โอเค วันนี้ ครูคีโอต้องไปแล้วมาไลฟ์สั้นๆในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ โอเคค่ะ แค่นี้ละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ครูมาเช่า บ๊ายบายค่ะ